ข้าวกระทะไข่แหนมนะครับทำยังไงให้ออกมาได้เป็นแผ่นหนาๆแบบนี้นะครับผมสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยครับก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมไข่ไก่นะครับเบอร์สาม สี่ฟอง ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ซอสฝาเขียวนะครับหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมครับหนึ่งช้อนชาตีให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย หลังจากนั้นก็ใส่แหนมลงไปครับปริมาณก็ตามที่เราชอบเลยนะครับ ตามด้วยแครอทครับผม ตามด้วยต้นหอมซอยนะครับ จากนั้นก็ใส่ข้าวสวยลงไปประมาณสามทัพพีครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะนำมาทอดนะครับผมตั้งเตานะครับใช้ไฟกลางค่อนข้างไปอ่อนนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็เทส่วนผสมของเราลงไปเลย ใช้ตะหลิวนะครับกระจายส่วนผสมให้เท่ากันนะครับแล้วก็กดๆลงหน่อยนะครับ พักไว้จนกว่าด้านล่างจะสุกครับ เมื่อด้านล่างสุกแล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยครับผม และก็รอให้ไข่สุกครับ เมื่อสุกแล้วนะครับก็นำจานมาคว่ำบนปากกระทะไว้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็คว่ำไข่ของเราออกมาได้เลยครับผมก็จะได้แล้วนะครับข้าวกระทะไข่แหนมของเราครับจากนั้นก็โรยต้นหอมซอยนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยแหนมตามใจชอบเลยครับ นำไปกินได้เลยสูตรนี้นะครับพี่บิ๊กบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ